น้องใบหมอนขอทำความเคารพคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้วันพุธชุดอะไรคะ ชุดกีฬา วันพุธสีอะไรคะ วันพุธสีเขียว วันนี้เราจะมาพูดหน่วยผลไม้ ผลไม้ที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้าง มีอะไรคะ มีกล้วย มีอะไรอีกคะ ผลไม้ลูกผลไม้มีอะไรอีก มีอะไรคะ แอปเปิ้ล มีอะไรอีกคะ ส้ม ถูกต้อง มีอะไรอีกคะ ผลไม้ลูก ผลไม้กล้วยเอาไปแล้ว สตรอเบอรี่ รู้จักไหมสตรอเบอรี่ มีอะไรอีก มีอะไรอีก ชมพู่ ถูกต้อง มีอะไรอีกคะ แอปเปิ้ล อ้าวได้ แต่วันนี้เราจะเรียนหน่วยผลไม้ ผลไม้ที่คุณครูเอามาให้ดู แทนแทนแทน อะไรนี่ ใช่ไหม มันเป็นสีแดงๆ ใช่กล้วยหรือเปล่า อ่ะ กล้วยต้องเป็นสีอะไรคะ สีเหลือง เวลาที่มันดิบมันเป็นสีอะไรคะ สีเขียว พร้อมหรือยัง ใครอยากมาเปิด อ่ะ น้องสิรินทาลุกขึ้นค่ะ มาเลย แทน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  อะไรคะ กล้วย เรารู้ไปแล้วว่านี่คือกล้วย วันนี้เราจะมาเรียนผลไม้ชื่อ ว่ากล้วย อ่ะ ฝากไว้ก่อน อ่ะ เด็กๆยื่น เอามือจับเอว วันนี้เราจะมา อันใช่แล้ว เพลงว่าอะไรลูก ผลไม้รวม อ่ะ 1 2 3 แอปเปิ้ล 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 อ่ะแรงๆ มะละกอ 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 กล้วย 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 ส้ม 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 แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วย ส้ม อ่ะ กล้วย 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 กล้วยทั้งหลายชนิด กล้วยครับ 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 กล้วยหนีบ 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 กล้วยตาก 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 กล้วยครับ กล้วยหนีบ กล้วยตาก ตาก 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 แล้วมีเพลงอะไรอีกนะ เพลงอะไรอีกนะค อะไรเอ่ย fruit salad เพลงอะไรนะคะ อ่ะ watermelon ใช่ไหม watermelon ใช่ไหมทำได้ไหมคะ1 2 3 watermelon watermelon papaya papaya banana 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 fruit salad fruit salad watermelon watermelon papaya papaya banana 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 fruit salad fruit salad โอ้เก่งมากปรบมือตัวเองด้วยค่ะ เชิญนั่งค่ะ มือวางบนตัก รักน่ารักจริงๆเรารู้แล้วว่าผลไม้ของวันนี้คือกล้วย กล้วยกล้วยสีอะไรลูก สีเหลืองรสชาติมันเป็นยังไงนะ ใครอยากรู้ โอ้โหเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของกล้วยต่อ ว่ากล้วยนี่คืออันนี้ เอาไปทำอะไรได้บ้าง ชึบ ฮึบ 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 โอ้ <laughs> ความลับแตก น้องงามเชิญค่ะ น้องงาม น้องงามเปิดอันแรกแล้วให้พี่ตอบอะไรคะ กล้วยอะไรคะ กล้วยทอดปิดไว้ปิดไว้ น้องงามเชิญ น้องเปาเชิญครับ มาเอาเร็ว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 ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเร็ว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  เร็ว น้องเปาเปิดอันไหนก็ได้ อะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยแขกใช่ไหม กล้วยแขกกล้วยแขก ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ เชิญ มากันมาเร็ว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  กันเอาไหน อ้าวอันนี้คืออะไรคะ ข้าวต้มปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เชิญเชิญเชิญ หนูเชิญลูก น้องพลอยเหลืออันไหนนะจำได้หรือเปล่า อุ๊ยอะไรเอ่ย อะไรคะ อะไรคะ เขาเรียกว่า เค้กอะไรคะ เค้กกล้วยหอม ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ ครบหรือยัง มาโอ้มีแต่คนอยากตอบ มีเหลืออันไหนเหลือ อันไหน อันนี้เหรอ อันไหน อันนี้ตอบไปแล้ว อันไหน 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 อันนี้ตอบไปแล้ว เหลืออีกหนึ่งอัน อ้าว ถูกต้อง อันนี้อะไรลูก กล้วยอะไรคะ กล้วยอบน้ำผึ้งอ่ะ หมดแล้ว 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 หมดแล้วหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขปวดมือถูกได้แก่ทุกสิ่งหัวก็วิ่งอะไรกันเล่าจงหัวเราะพลัน พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เรารู้ไปแล้วว่ากล้วยนี่กล้วยสีเหลืองๆอันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างหนึ่งทำกล้วยทอดกล้วยฉาบใช่ไหมสองทำข้าวต้ม สามทำอะไรลูก กล้วยอบน้ำผึ้ง สี่ กล้วยแขก ห้า ขนม ขนมอะไรเค้กกล้วยหอม ฝากไว้ตรงนี้ก่อน อยากชิมหรือยังคะ อ๋อใครอยากชิม ถอยไป ถอยไป ต่อรถไป ต่อรถไป นั่งลง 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 sit down please เดี๋ยวจะให้ทีละคนน้องน้ำตาลลุกขึ้นค่ะ น้องน้ำตาลอยากชิมอะไร น้องน้ำตาลจะกินอะไรอีก อุ้ยคนไหนที่ยังไม่ถึง อย่าเพิ่งลุก เอาทีละคน อันนี้หยิบเลยลูก รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อย มันหวาน มันเปรี้ยว มันขมยังไงคะ
ไม่ขม
หวานไหมคะ
หวาน
หวาน เอาปรบมือให้น้ำตาลหน่อยค่ะ หอมหอมมา หอมหอมมา หอมอยากกินอะไร อยากกินอันไหนอันนั้น
อยากกิน
อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยแขก หอมบอกเพื่อน หอมบอกเพื่อน
เพื่อนอยากกินนี่
อร่อยไหมคะ
อร่อย
รสชาติเป็นยังไงคะ
หวาน
หวาน เปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวขมไหมคะ
ไม่ขม
ไม่ขม อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
โอ้ ปรบมือค่ะ หนูมา หนูอยากชิมอะไร อันนี้ เคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อนนะ เคี้ยวก่อนนะ บอกรสชาติเพื่อนหน่อย หวานไหมลูก
หวาน
ขมไหมคะ
ไม่ขม
เค็มไหม เค็มไหม
ฮะ
เค็มไหม เค็มไหม รู้จักเค็มไหม
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม ตกลงว่าอร่อย จานมา อ๋อพี่กันจะกลับแล้วพี่กันเป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย พี่กันกินอะไร พี่กันกินอะไร เขาเรียกว่าอะไรลูก เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม
อ่ะใครอยากกินอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยสุกอ่ะ เอาไปเลยเอาไปเลย เอาแบ่งกันกินได้หลายคนลูกมันใหญ่มาก แบ่งกันกินได้หลายคนลูกมันใหญ่มากอ่ะยังไม่มีคนชิมอันนี้เลยอ่ะชิมให้คุณครูหน่อย อ่ะหยิบเลย อ่ะคนไหนได้แล้วนั่งลงลูกคนไหนได้แล้วนั่งลง นั่งลงนั่งลง อ่ะกินด้วยกัน อ่ะนั่งลง นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะถามรสชาติว่ามันเป็นยังไงอ้าวข้าวต้มไม่เห็นมีคนอยากกินเลย อ่ะปอกกินเลยลูกปอกกินเลยเดี๋ยวคุณครูจะถามรสชาติว่ามันเป็นยังไง อ่ะนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะเด็กๆกล้วยแขกกล้วยแขกกล้วยแขกยังไม่มีคนอยากกินเลย เด็กๆเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเร็วเร็วเร็วอ่ะถือไว้ก่อนเนาะ เร็วคุณครูจะถามรสชาติและว่าอันไหนมัน เป็นยังไงอ่ะลูกมาลุกขึ้น กล้วยสุกรสชาติเป็นยังไงคะ
หวาน
หวานเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
ตอบ ไม่เปรี้ยวอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย คนไหนที่กินอันนี้อ่ะอันนี้กู้กล้วยอบน้ำผึ้งคนไหนกิน มาบอกคุณครูหน่อยมันอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
หวานไหมคะ
ไม่หวาน
ไม่หวานเค็มไหมลูก
ไม่เค็ม
ไม่เค็มขมไหมคะ
ไม่ขม
ไม่ขมตกลงมันรสชาติอะไรลูก มันหวานเหรอ
หวาน
หวานหวานน้ำผึ้งเนาะ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน วันนี้คุณครูจะสรุปให้ วันนี้เราเรียนเรื่องประโยชน์ของกล้วยที่เพื่อนๆกำลังกินอยู่แล้วกล้วยสามารถเอามาทำเป็นขนมได้หลายอย่าง 1. กล้วยฉาบ 2. ข้าวต้ม 3. กล้วยอบน้ำผึ้ง แล้วก็ 4 อะไรลูก กล้วยแขก สุดท้ายอะไรคะ ขนมเค้กกล้วยหอม เด็กๆวันนี้อร่อยไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง วันพรุ่งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเอาต้นกล้วยกับใบตองไปทำประโยชน์อีกวันนี้เราชิมรสชาติไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องต้นกล้วยกับใบตองว่าจะเอาไปทำอะไรต่อ อิ่มหรือยังคะ อิ่มแล้วต่อรถไฟ ต่อรถไฟลูก คนไหนมีขยะอยู่ในมือ ถือไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งถังขยะเนาะ ทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว ต่อรถไฟ ต่อรถไฟ เชิญค่ะไปกินน้ำได้ลูกไปดื่มน้ำได้ค่ะไป